อยากใช้หยวนไหมเขาอยากใช้อยู่แล้วในระยะยาวเนี่ยความเชื่อมั่นของหยวนเนี่ยผมเชื่อว่าจะแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เทนเซ็นหรืออะไรเงี้ยนะครับ ทุกอย่างในอนาคตเนี่ยหยวนจะค่อยๆมามีบทบาทมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยการค้าในโลกที่จีนเป็นผู้ครอบครองตลาดส่วนใหญ่เนี่ยการที่เขาขายเป็นหยวนเนี่ยมัน make sense ตั้งแต่ต้นและเกิดขึ้นแน่ผลกระทบเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้กระทบที่จีนนะครับสิ่งที่มันกระทบเนี่ยมันจะไปกระทบเป็นเรื่องใหญ่มากๆในเรื่องของพันธบัตรอเมริกาในเรื่องของทุนดอลลาร์วันนี้อเมริกาอยู่ในสภาวะที่ เหมือนคนที่รายจ่ายมากกว่ารายรับ
ไปลงทุนในจีนด้วยหรือเปล่า การที่หยวนเขายิ่งใหญ่ขึ้นมา มีอิทธิพลขึ้นมา ได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นมากขึ้น
ถ้าพูดถึงไอเดียการใช้หยวนซื้อสินค้าเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเขาอยากจะโปรโมทหยวนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามองไปที่ ผู้ใช้ก่อนทั้งสองฝั่งก่อนถ้าผู้ใช้มันเกิดประโยชน์ต่อให้เราไม่ให้นะเขาก็จะลักลอบใช้นึกออกไหมครับแต่ถ้าผู้ใช้ทั้งสองฝั่งได้ประโยชน์เนี่ยรัฐบาลแนะนิดนึงแก้กฎเกณฑ์ให้มันถูกต้องหรือว่าทำอะไรก็ได้แต่ให้มันอยู่บนโต๊ะและโปร่งใสเนี่ยโอ้โหมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก
ค่ะ
คำถามวันนี้สมมุติว่า คุณกีตาร์อยู่ประเทศหนึ่งแล้วกันผมอยู่ประเทศจีนและประเทศจีนเนี่ยเป็นผู้ค้าสินค้าส่วนใหญ่ของโลก 50% แต่เราต้องใช้ดอลลาร์ในการซื้อขายกันคือคุณกีตาร์ต้องเอาเงินบาทของคุณกีตาร์เนี่ยไปแลกเป็นดอลลาร์เสียไปดอกหนึ่ง 3-4% หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เอาดอลลาร์ที่คุณกีตาร์จ่ายผมเอาสินค้าให้คุณกีตาร์นะเอาดอลลาร์ไปแลกเป็นหยวนผมเสียอีก 3-4% คุณกีตาร์ว่ามัน make sense นะ
ค่ะ
ทั้งๆที่พวกเราสองคนนะเราไม่ได้ใช้ดอลลาร์ คุณกีตาร์อยู่บ้านก็ใช้บาทผมอยู่ประเทศจีนผมก็ใช้หยวนแต่ทำไมเราจะต้องมาเสียค่า
อืม ค่ะ ค่ะ
fee ให้กับตัวกลางอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้ใช้อะไรมันเลยคือเสียเหมือนที่เราไปแลก SuperRich อะเสียขานึงเสียซื้อมาขายไปคือมันไม่ make sense ตั้งแต่วิธีคิดอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยการค้าในโลกที่จีนเป็นผู้ครอบครองตลาดส่วนใหญ่เนี่ยการที่เขาขายเป็นหยวนเนี่ยมัน make sense ตั้งแต่ต้นรัฐบาลจีนสนับสนุนไหมผมบอกก่อนนะสนับสนุนถ้าคุณจ่ายเป็นหยวนนะครับเขาขายให้ถูกลงด้วยนะ เขาขายให้ถูกลงกว่าราคานั้นเพราะนั้นคนซื้อได้ถูกลงเขาอยากใช้หยวนไหมเขาอยากใช้อยู่แล้วในระยะยาวเนี่ยความเชื่อมั่นของหยวนเนี่ยผมเชื่อว่าจะแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆแต่แน่นอนไม่เร็วเพราะว่ามันมี propaganda บอกหยวนจะนู่นรัฐบาลจะนี่มีความไม่โปร่งใสนู่นนี่นั่นรัฐบาลจีนก็เตรียมค่อยๆแก้ไขอย่างเช่นการทำหยวนดิจิตอลหยวนดิจิตอลนี่จริงๆก็คือมันจะบอกว่า decentralize มันก็ไม่ใช่ decentralize มัน centralize แหละแต่มัน run บนบล็อกเชน หมายถึงว่ามันนับหน่วยได้มีตอนนี้กี่หยวนกี่หยวนมีความโปร่งใสย้ายจากคนนี้ไปคนนั้นอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ของประเทศจีนหลายๆตัวมาเป็นตัวเขาเป็นตัวนับแต่นับได้ไม่โกงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ในอีกสัก ผมคิดว่าอีกสัก10 ปีข้างหน้าแล้วกันแต่ตอนนี้มันจะเป็น stage ของการ accumulate จะค่อยๆผมว่าหยวนไม่ได้ทำกับแค่รัสเซียไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้ที่ตอนนี้เครือข่ายลูกๆของเขาอาลีบาบาก็ไปเปิดอีคอมเมิร์ซต่างๆในที่ต่างๆหรือแม้แต่ Tencent หรืออะไรเงี้ยนะครับ ทุกอย่างในอนาคตเนี่ยหยวนจะค่อยๆมามีบทบาทมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้หยวนอันดับ4มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่มันห่างจากอันดับ1เยอะนะครับ มัน make sense แล้วมันควรจะเป็นเพราะว่าเขาค้าขายกันอ่ะคนนี้ค้าขายคนนี้ทำไมจะต้องต่างฝ่ายเอาเงินเป็นแลก เป็นเงินของ third party แล้วทุกคนเสียค่า fee ผมว่ามันไม่ make sense อยู่แล้วนี่เรื่องที่หนึ่งนะครับเพราะนั้นเกิดขึ้นแน่ผลกระทบเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นมันไม่ได้กระทบที่จีนนะครับสิ่งที่มันกระทบเนี่ยมันจะไปกระทบเป็นเรื่องใหญ่มากๆในเรื่องของพันธบัตรอเมริกาในเรื่องของสกุลดอลลาร์วันนี้อเมริกาอยู่ในสภาวะที่ เหมือนคนที่รายจ่ายมากกว่ารายรับมานานละ รายจ่ายมากกว่ารายรับมานานละ ไม่มีความสามารถในการแข่งขัน ทางด้านการผลิตแล้วเหลือแต่ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ patent ต่างๆที่นำหน้าโลกอยู่นะครับ แต่ว่าเขาและสิ่งที่ตลกกว่านั้นคือเขาสามารถจะพิมพ์เงินขึ้นมาได้อีก 7 8 9 เท่าละตั้งแต่ก่อนหน้านี้จาก1 trillion เป็น9 trillion เนี่ยแต่ค่าเงินดอลลาร์มันแข็งขึ้นเรื่อยๆอ่ะคุณกีตาร์ว่ามัน make sense ไหมจริงๆมันไม่
ค่ะ อืม
make sense นะแต่เขาว่าใช้พลังอำนาจเขาอ่ะบีบบังคับให้คนทั้งโลกไม่ว่าคุณจะค้าขายกับใครอ่ะคุณต้องผ่านดอลลาร์คุณต้องถือดอลลาร์คุณต้องใช้ดอลลาร์คุณต้องมีดอลลาร์เป็นเงิน
ค่ะ อืม
เขาเรียกเงินสำรองในประเทศคุณอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้ดอลลาร์มีค่าแล้วพอสิ่งนี้มันจริงๆมันลดลงเรื่อยๆนะมันจะมีชาร์ตหนึ่งผมเคยไป
ค่ะ
search ดูเขาเรียกว่า อัตราหมุนเวียนของดอลลาร์ในตลาดโลกอ่ะมันก็ลดลงมาเรื่อยๆจาก60กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เข้าใจว่าเหลือ50กว่าเปอร์เซ็นต์เลย50ปลายๆ 56อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมคิดเองนะผมคิดเองว่าเมื่อไหร่ที่มันต่ำกว่า50หรือต่ำกว่า40ลงมามันจะเกิด trigger point บางอย่างที่ทำให้ดอลลาร์ ดูมีความสำคัญน้อยลงแล้วถ้ามันมีความสำคัญน้อยลงเนี่ย สิ่งที่เขาทำทั้งหมดจะตีกลับหมดเลยครับการพิมพ์ไว้เยอะๆการอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
พันธบัตรสหรัฐหรือว่ากองทุน pension fund ที่ไปลงทุนในพันธบัตรเพื่อจะรอไว้จ่ายเงินเกษียณให้ใครอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความวุ่นวายในยุคถัดไปแล้วกันแต่สำหรับผมนะผมว่าเรื่องนี้ก็คิดกันมาเยอะพูดกันมาเยอะเดากันมาแยะนะครับแต่มันไม่เกิดขึ้นเร็ว
ค่ะ
มันความยิ่งใหญ่ของอเมริกามันยิ่งใหญ่จริงมันเก่งจริงนะครับหรือว่า เหมือนสมมุติว่าถ้าผมมีดอลลาร์อยู่เยอะๆคนถามผมว่าดอลลาร์จะเสื่อมค่าไหมผมก็ตอบไม่เสื่อมหรอกเขาก็ดีเพราะว่าเรามีของอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ก็ถืออยู่นี่นะ
เรามีของอยู่เราก็บอกเฮ้ยเขาแข็งแรงเขาเข้มแข็งแต่เมื่อไหร่ที่วันหนึ่งอ่ะมันเริ่มเปลี่ยนวันนี้เราเห็นใช่ไหมครับรัฐบาลจีนเป็นไงครับเริ่มค่อยๆซื้อพันธบัตรสหรัฐน้อยลงและของเก่าที่หมดเขาเริ่มไม่ต่ออายุเขาเริ่มพยายามลดสัดส่วนการถือครองพันธบัตรลงเรื่อยๆญี่ปุ่นก็ทำแล้วจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยของผู้ถือพันธบัตรอ่ะมันเหมือนกับตลาดหุ้นอ่ะคุณกีตาร์ถ้าเบอร์1 เบอร์2เบอร์3ในหุ้นตัวนั้นอ่ะเขาไม่เอาละเขาถอยออกคุณกีตาร์กล้าซื้อหุ้นไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนรวยนะเราเป็นคนรวยนะเรามีเงินหลายหมื่นล้านแต่ว่ารัฐบาลจีนว่าเขาไม่ซื้อพันธบัตรแล้วนะเราก็มีความกลัวบ้างอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับในระยะถัดไปผมเชื่อว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่มากนะแต่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วเพราะว่าความเชื่อใน
ไม่กล้า ค่ะ อืม
currency เนี่ยโอ้จีนใช้ความพยายามเอาพูดง่ายผมว่าจีนพยายามเรื่องนี้มาหลายสิบปีอ่ะไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายแต่วันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องเกิดขึ้นเพราะมัน
อืม
make sense ในทางเหตุผลคนหนึ่งขายคนหนึ่งใช้คุณทำไมต้องไปแลกเงินอื่นคุณก็เอาบาทแลกหยวนแล้วก็จ่ายกันไปเลยถูกไหมแล้วก็มันก็จะได้แบบทุกคนจะได้ซื้อของได้ถูกลงไม่ต้องไปผ่านตัวกลางอะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็เนี่ยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ผมว่าเรื่องใหญ่แต่ยังไม่เกิดครับยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆ
อืม
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ